สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอาหมวกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะตัวนี้มันพิเศษยังไงนะครับ ก็คือมันทำจากวัสดุ Recycle นั่นเอง วันที่ผมอัดคลิปวันนี้ก็คือวัน Earth Day นะครับ หรือว่าวันโลกนั่นเองนะครับ แต่ละบริษัทเขาก็จะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเอาวัสดุ Recycle กลับมาใช้นะครับ ก็ New Era เขาก็ร่วมกับบริษัท Repreve นะครับ เป็นบริษัทหนึ่งที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เป็นบริษัทที่นำขวดพลาสติกมาทำเส้นใยนะครับ ตั้งอยู่ในนอร์ทแคโรไลนาของอเมริกานั่นเองเนาะ ในอเมริกาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการนำขวด Recycle เนี่ยมาใช้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าคนอเมริกาในเวลาดื่มน้ำก็คือซื้อเป็นขวดเนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับคือ New Era ก็ร่วมกับบริษัทนี้เอาผลิตภัณฑ์ของเส้นใย ที่ทำจากขวดพลาสติกเนี่ยมาทำหมวกใบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ ก็ เป็น Exclusive ตัวหนึ่งเนาะที่ทาง New Era เขา อยากทำออกมาในวัน โลกนะครับ หรือว่าวัน Earth Day นั่นเองเนาะ ก็ธีมหลักๆก็คือจะเป็นรูปโลกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะ ก็ในครั้งนี้นะครับทาง New Era เนี่ยก็จับทีมของ NBA นะครับ เอามาทำนะ ผมก็เลยเอา Chicago Bulls มานะครับ โดยธีมหลักๆก็คือเป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็จะเห็นว่าหน้าโลโก้ของ Chicago Bulls เนี่ย ก็จะเป็นโลกนะครับ รูปโลกนะ เรามาดูกันใกล้ๆเนาะเห็นไหมก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวตัดสีฟ้านะ ถ้า เราเลือกโลโก้ที่มันเป็นลูกกลมๆ พวกลูกบาสหรือเป็นเลเกอร์อะไรเงี้ยก็จะเห็นชัดนะครับ แต่อันนี้ผมเลือกเป็น blue เนาะมันก็เลยแบบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อย่างที่บอกไปก็คือเป็นรูปโลกอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย วัสดุตัวนี้แน่นอนนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือใยสังเคราะห์ที่เกิดจากพลาสติกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะ กันน้ำหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะกันนะ ส่วนตรงปีกนะครับ ปีกด้านบนนะเขาก็จะมีสติกเกอร์เห็นไหม นี่ว่าเป็นวัสดุ Recycle นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ของNew Era นะที่บอกไซส์นะครับ ตัวนี้เป็น 5950 ก็คือแบบฟิตนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโทนสีฟ้าทั้งหมดเลย ก็จะไม่มีแบบแต้มขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่จริงน่าจะทำแบบขาวๆนะผมว่านะ มันจะดูเด่นขึ้นเนาะ อ่ะ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ New Era นะ ปักเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่าอะไรเอ่ย แชมเปี้ยนเนาะแชมเปี้ยนนะครับ ก็คือถ้าทีมไหนเนี่ยได้แชมป์มากี่สมัยเนาะก็จะเป็นตัวนี้ เป็นถ้วยแล้วก็มีคูณหมายเลขจำนวนครั้งนะที่เป็นแชมป์ตัวนี้ก็บูนี่เคยทำมาได้ 6 ครั้งนะครับ ก็เป็นเลข 6 นะครับ ตัวข้างบนก็เขียน NBA เนาะนี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ผมขอเบาแสงนิดนึงนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ 6 ครั้ง แต่ดาวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเป็นทีมอื่นที่ได้แชมป์เยอะๆเนี่ยจะมีหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าทีมที่ไม่ได้แชมป์นะก็จะไม่มีนะครับ ด้านนี้ก็จะแบบโล่งๆไปเลย อันนี้ก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะ <laughs> ที่จริงน่าจะทำเป็นโลโก้อย่างอื่นก็ได้เนาะส่วนด้านหลังนะครับก็พิเศษอีกนิดนึงก็เป็นโลโก้ NBA นะครับ เป็นสีเขียวตัดฟ้านะ ตัวนี้ แล้วข้างล่างก็เขียนว่า from ชินะครับ ชิก็คือชิคาโก้นั่นเอง to worldwide นะครับตัวนี้ก็ใครซื้อหมวกก็ถือว่าช่วยลดโลกร้อนเนาะเอาวัสดุ Recycle มาใช้นะครับ ส่วนปีกหมวกด้านล่างนะครับ เป็นโทนสีเขียวนะ ก็จะเป็นโลโก้เป็นสติกเกอร์นะ ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นลูกบาส Spalding เนาะกับโลโก้ NBA ตรงป้ายราคานะครับ ตัวนี้ 59.99 ก็คือประมาณ 60 เหรียญนะ ก็แท็กประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านในเราจะเห็นเป็นอย่างนี้เลยเนาะข้อขอบจะเป็นสีดำนะครับ เส้นคาดข้างในก็จะเป็น 59 50 นะ สีดำนะครับ ตัวหนังสือสีขาวก็จะเป็นแบบสไตล์ปกติเนาะตัวหมุดด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบๆส่วนตัวป้ายตัวนี้มา 3 อันนะครับ ก็คือมีป้ายไซส์เนาะมี New Era แล้วก็มี NBA นะครับมาดูไซส์กันก่อนนะไซส์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ 71/8 อันนี้ป้าย New Era นะครับ ก็จะมีบอกด้านล่างนะว่า Made in ที่ไหนตัวนี้บังคลาเทศนะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์ ที่ทำจากวัสดุ Recycle นั่นเอง เนาะ ต่อมาอันนี้ก็คือโลโก้ NBA นะครับ ก็จะมา 3 ป้ายอย่างนี้นะ มาแค่ 3 ป้ายนะครับ ไม่ได้มีป้ายอื่นอีกนะ ใครที่ซื้อหมวกรุ่นนี้ครับ ก็ถือว่าช่วยกันลดโลกร้อนเนาะ <laughs> เพราะเขาก็เขียนว่า 100% Recycle Fabric นะครับตัวนี้ ก็ เวลาสัมผัสนะ ต้องบอกว่ามันก็เหมือนปกติเลยนะครับ เหมือนผ้าปกติเลยเนาะไม่ได้แบบ รู้สึกว่ามันเป็นวัสดุ Recycle นะครับ ก็ส่วนคลิปนี้นะครับก็มาสั้นๆ 1 ใบนะครับสำหรับวัน Earth Day นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ